บัดนี้เธอทั้งหลาย ได้ บรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งเป็นเบื้องต้นของ การอุปสมบท เป็นที่เรียบร้อย การเป็นสามเณรนั้นถือว่าเป็นเบื้องต้นของการเป็นพระภิกษุ สามเณรแปลว่าเหล่ากอของสมณะ การเป็นสามเณรนั้น สมมุติได้ด้วยการรับไตรสรณคม คือถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง และได้รับสิกขาบทสิบประการ ซึ่งเป็นสิกขาบทหรือเป็นศีลของสามเณรสิบประการเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ได้บรรพชาเป็นสามเณรในขณะนี้ สามพันห้าร้อย กว่า องค์ แต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษที่ว่าแม้จะอยู่ในช่วงวิกฤตในเรื่องป้องกันโรคภัยไข้เจ็บโควิด สิบเก้า ซึ่งก็เข้มงวดกวดขัน ต้อง ดูแลกันอย่างใกล้ชิด เป็นแบบเป็นอย่างให้แก่ชาวบ้านญาติโยมทั้งหลายได้รู้ว่า แม้จะอยู่กันเป็นจำนวนมาก และก็อยู่กันเป็นเวลาหลายวัน แต่ว่าเราป้องกันกันอย่างดีอย่างเต็มที่ ดูแลตัวเองอย่างดีอย่างเต็มที่ ก็จะปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบารมีกันได้อย่างเต็มที่ สมความมุ่งมั่นปรารถนา เธอทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช จึงชื่อว่าได้สืบสานพระพุทธศาสนา เป็นบุญเป็นวาสนาบารมี สร้างประวัติชีวิตให้แก่ตัวเอง เป็นความภาคภูมิใจเกิดความปีติยินดี ชาวบ้านญาติโยมทั้งหลาย โยมพ่อโยมแม่ โยมปู่ย่าตายาย ที่ตั้งใจมาร่วมบวชในวันนี้หรืออยู่ที่บ้าน ตั้งใจจะเห็นชายผ้าเหลืองของลูก ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดได้ทำบุญได้ใส่บาตร ได้กราบได้ไหว้ ก็ปลื้มอกปลื้มใจไปตลอด แล้วก็เป็นอนุสรณ์ชีวิต ที่มีลูกมีหลาน มีโอกาสได้ส่งลูกส่งหลานได้มาเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธชิโนรส บุญวาสนาบารมีเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเรามีความรับผิดชอบ ในหน้าที่ในการประพฤติในการปฏิบัติ โดยเฉพาะ ในความเป็นสามเณรในความเป็นพระภิกษุ ถือพระธรรมวินัยเป็นหลัก พระธรรมวินัยนั้นเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เราถือพระธรรมวินัยเป็นหลัก ประพฤติปฏิบัติ ก็เท่ากับว่าเราได้มีพระบรมศาสดา ก็มีพระพุทธเจ้าคอยดูแลเราอยู่ คอยคุ้มครองเราอยู่ ซึ่งพระพุทธศาสนามั่นคงอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะมีพระบรมศาสดา ก็คือยังมีพระพุทธเจ้าอยู่ นั่นก็คือยังมีพระธรรมวินัยอยู่ และพระธรรมวินัยนั้นยังอยู่ได้ก็เพราะว่า ลูกศิษย์ของท่าน ก็คือพระภิกษุสามเณรมั่นคงอยู่ในพระธรรมวินัย เป็นเหตุให้พระพุทธศาสนา ยังดำรงมั่นคงอยู่ได้ ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงและอำนาจแห่งความดีทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย ให้เธอทั้งหลายเจริญงอกงามไพบูลย์ในร่มเงาพระศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้รับความสำเร็จในการประพฤติปฏิบัติ